โอเคสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีFC ผู้บ่าวรถไถนะครับผม มาครับผมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสิมาตอบคอมเมนต์ FC หลายท่านนะครับที่ทักถามกันเข้ามานะครับผม ว่า 5310 นะครับรุ่นนี้ของจอห์นเดียร์ ใช้ดีไหมนะครับเป็นยังไงนะครับผม ถ้าซื้อมาใส่แล้วสิตอบโจทย์บ่นะครับ ซึ่งผมมี5310อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเว้า ประสบการณ์สู่ฟังนะครับเว้าการใช้งานสู่ฟังนะครับผมว่า มันเป็นยังไงครับใช้แล้วมีปัญหาอหย่างบ่จุกจิกอหย่างบ่นะครับผม อ่ะนะครับรถ5310รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเว้ารายละเอียดตัวรถคร่าวๆสู่ฟังครับ รหัสอยู่ฝากระโปรง5310นะครับเป็นรุ่น55แรงม้านะครับของจอห์นเดียร์ครับผม เครื่องยนต์3สูบครับ บ่มีเทอร์โบครับผม ปั๊มเป็นแบบ นี่ครับ เครื่องยนต์ Direct Injection ครับ 2,900 cc ครับเป็นแบบปั๊มเหลี่ยมนะครับผมรถคันนี้นะครับผม แกะกล่องมานะครับผมเป็นรถมือแรกนะครับ แกะกล่องมาอยู่น้ำนี่ได้ประมาณ 14-15 ปีแล้วครับ โอ้ประมาณ14 ปีครับเต็มที่14 ปีนะครับผม14 ปีนะครับ ชั่วโมงการทำงานนี่ก็ แต่ว่าชั่วโมงมันห่างแล้วครับใส่งานแบบโหดแห้งนะครับช่วง10 ปีแรกนะครับ เพราะว่าเฮ็ดอ้อยหลายไรครับช่วงนั้นตะกี้จ้างคนขับนะครับผม ควนขาวเรามันบ่ค่อยมีแห้งครับ นะครับผมปั๊ม ซ่อมปั๊มพวกนี้ครับ เช็คไปแล้วรอบนึงนะครับ ปัญหาอื่นๆนี่ก็ ยังบ่ทันได้มีครับผมนอกนั้นก็มีแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันใส่งานครับผม มีเฮ็ดเครื่องเฮ็ดปั๊มอยู่เทียนึงนะครับผม น่าจะเป็นปีที่7ปีที่8นี่แหละครับของการซ่อมนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ค่อยได้ซ่อมแล้วครับใส่งานตามสภาพนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น55แรงครับถามว่าใส่ดีป่ะนะครับผม55แรงเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ เหมาะกับการเป็นรถแทรกเตอร์นะครับ คันแรกของไผหลายๆท่านนะครับเพราะว่ามันครอบคลุมนะครับ ได้งานหน่อยงานใหญ่ ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม งานรถลอยแรง ก็เฮ็ดได้นะครับผมเพราะว่าหุ่นเพิ่นใหญ่เบิ่งเอาครับ แต่ว่างานจะออกช้ากว่ารถลอยแรงนะครับเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์เพิ่นหน่อยครับ มันเมื่อยคนขับครับรถ55แรงมันได้เข็นได้โยกซอยนะครับผม ถ้าเป็นงานน้อยๆงาน ให้งานหน้าอหยังพวกนี้ก็ได้คือกันครับแต่ว่า ลงตมนี่บ่แนะนำครับเพราะว่าขั้นหนาเพิ่นเป็นแบบระบบเปิดนะครับผมก็ ลองนึกสภาพเบิ่งเอาว่า น้ำเข้าไปในพวกกากบาทพวกชุดเผาด้านหน้ามันแล้ว เหล็กกับน้ำมันเป็นยังไงครับมันเจอกัน เป็นสนิมนะครับผม ส่วนมากทุกมื้อนี่เพิ่นก็พากันเฮ็ดนาแห้งกันครับแถวผมนะ แถบอีสานนะผมเพราะว่าบ่ค่อยมีน้ำนะครับเฮ็ดนาปังกันนะครับผมเลยได้เฮ็ดแต่ช่วงหน้าปีครับรอฝนฟ้าอากาศอย่างเดียวนะครับ ลงงานหน้าได้ครับหน้าแห้งนะครับผมงานไฮนี่ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับจอห์นเดียร์ครอบคลุมได้ทุกอย่างนะครับผม งานหนักๆที่ใส่กำลังยกหนักๆก็คือเครื่องปลูกอ้อยครับตัวนี้ยกหางปลูกอ้อยได้สบายนะครับผม น้ำหนักยกที่ปลายแขนยกนะครับผม ตัน8เกือบตัน9ครับผม 1,890 กิโลนะครับถ้าเร่งเครื่องใส่เต็มที่2ตันแน่นอนครับยกขึ้นสบายเลยนะครับผม นี่ครับ ถ้าเลือกรถรุ่นนี้มันจะครอบคลุมได้2อย่างเลยนะครับผมเพราะว่าผมเห็นส่วนมากเนี่ย คนเล่นรถไถนี่สิเล่นรุ่นน้อยก่อนครับแบบว่า บ่กล้าเล่นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรถไถคันแรกอะ ส่วนมากก็ไปหยิบรุ่นคูโบต้าครับรุ่น L มาเล่นกันนะครับผมมันเฮ็ดงานน้อยได้ครับแต่ว่างานใหญ่เฮ็ดบ่ได้เป็นนึกสภาพครับว่า ไปไถผาน3ใส่กันนะครับผม ตัวใดมันสิไถดีกว่านะครับผม ตัวนี้มันแรงมาหน่อยก็จริงครับแค่55แรงแต่ว่าหุ่นมันใหญ่มันได้นะครับผมทางคูโบต้าคือกันนะครับ55แรงคูโบต้ากะ ผมแนะนำว่ารถไถคันแรกเนี่ย แนะนำให้เล่นรุ่น55แรงขึ้นเลยครับ จะบ่เสียโอกาสนะครับผมเฮาสิเฮ็ด งานไฮ่งานนาได้ทั้ง2อย่างพร้อมกันนะครับผม จะบ่ได้จ้างรถใหญ่มาอีกเทื่อนึงนะครับผมราคากะบ่แพงครับผม ราคา5310นะครับตอนนี้ก็ยังมีแต่มือ2ครับมือแรกนี่น่าจะเบิดไปแล้วแหละครับผมเพราะว่าก็เป็นทาง ซีรีส์ 5055E มาแทนนะครับเป็น55แรงตัวใหม่นะครับผม ถ้าราคาเงินสดตอนนั้นนะครับผม5310นะครับประมาณ 800,000 กว่าครับผมบ่ถึง 900,000 นะครับเฉพาะตัวรถนะครับบ่รวมอุปกรณ์ไปมีด้านหน้าพานหลังครับผม ตอนนี้ก็เพิ่นเป็นราคามือสองก็เริ่มต้นอยู่ที่200,000นะครับผมถึง 500,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับผม ถ้าสภาพเละแน่ก็ <laughs> ฝากระโปรงบ่ครบจังซี่ก็ราคาก็ถูกลงครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย55ยังบ่ตอบโจทย์ครับ ส่วนตัวผมนะครับผมของจอห์นเดีย นะครับส่วนตัวผมมักรุ่น75แรงครับ75แรง ถ้าเป็นตัวเก่าก็5610ครับรหัสอยู่ฝากระโปรงถ้าเป็นตัวใหม่ก็ 5075E ครับ ตัว75แรงนะครับ เพิ่มเงินอีกประมาณ 200,000 ครับผม 200,000 ได้ตัว75แรงนะครับ ตัว75แรงราคาจะ อยู่ที่ประมาณ1 ล้านนะครับ1 ล้านบาทบวกลบเลยนะครับผม บวกลบหลักพันนะครับ เฉพาะตัวรถนะครับบ่รวมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับแต่ว่าตัว 5055E นะครับหรือว่า 5310 ราคาแกะกล่องก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 800,000 กว่าครับผม เฉพาะตัวรถนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเว้าปัญหาตัวนี้สู่ฟังนะครับ เพราะว่าผมมี5310อยู่เดี๋ยวผมอยู่เว้า ปัญหา ยิบย่อยเล็กน้อยสู่ฟังครับ เครื่องยนต์3สูบครับบ่มีเทอร์โบ55แรงม้านะครับปั๊มเป็นแบบปั๊มเหลี่ยมครับ เป็นอย่างผมคือมักตัว75แรงครับ ตัว75แรงนี่จะเป็นแบบปั๊มกลมนะครับ ปั๊มโรตารี่นะครับผม แต่ตัวนี้เป็นแบบเหลี่ยมๆครับเนี่ย หัวฉีดแบบเลี่ยงๆนะครับ ข้อเสียนะครับปั๊มตัวนี้นะครับมันมักเยื่อมออกนี่ครับตรงนี้ผมซ่อมมา 3-4 เที่ยแล้วครับบ่หาย มันต้องเปลี่ยนแกนข้างในมันอีกครับ ผมก็เลยปล่อยมันเยื่อมไปเลยนะครับผมเนี่ยส่วนมากมันที่ เยื่อมมันที่เสื่อมออกตรงคันเร่งมันนี่ครับผมเนี่ยเห็นปะ นะครับผม นี่ครับตัว55แรงนะครับเป็นทุกขั้นเลยนะครับผม บ่ซ่ากันเร็วครับ ไม่ดีแห่งมาดีบันไดกะอนาคตก็แน่นอนครับ ถ้าโตรุ่น75แรงแบบปั๊มกลมตัดปัญหานี้ไปเลยนะครับผม นะครับแล้วก็ ระบบเกียร์นะครับของ55แรงนะครับ เป็นแบบ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับผม เวลาจะเข้าเกียร์นะครับก็ต้องหยุดรถนะครับผมหยุดรถแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับ ข้อเสียเนี่ยคือตรงหยุดรถนี่แหละครับผมมันเฮ็ดแบบทำงานแบบบ่ต่อเนื่องนะครับผมแบบบ่ balance กันนะครับผมคล้ายๆรถสมัยเก่านะครับแบบ เวลาเข้าเกียร์ต้อง หยุดรถนะครับผม คันเฮาบ่หยุดรถจังซี่มันก็ดังคากๆคากๆมันบ่ล่ะครับเสียงเฟืองมันคบกันนะครับผม ผมมองว่าระบบมันยังบ่ดีเท่า75ครับตัว75นี่สิเป็นตัวเก่าตัวใหม่นี่ก็ top shaft synchronize ครับ เหยียบคลัตช์ บ่ต้องหยุดรถนะครับผมสามารถเข้าแบบนิ่มนวลได้เลยกลึกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ต้องหยุดรถให้สนิทนะครับผม ถ้าสั่นเวลาเข้าเกียร์เนี่ยคือนะครับผมอยู่นั่นแหละนะครับผม ผมว่ามันเป็นแบบสไตล์โบราณโบราณอยู่นะครับ เนี่ยครับ ระบบเกียร์นะครับ รุ่น55แรงก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาครับ แตกต่างจากตัว75ครับ ปัญหา นี่ครับก็คือ control ใบมีดด้านหน้านะครับผมมันจะเป็นทรงนี้ครับ ของ55แรง นะครับผมเนี่ยเป็นแบบหัว ปั๊มคนโยกสี่กระดอลงไปนี่ครับ ถ้าเป็นตัว75จะบ่เป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว75แรง นะครับ จะเป็นแบบ แกนออกมานะครับผมแล้วก็มีคันโยก มีสลักอีกแบบนึงครับ จะเป็นแข็งแรงทนทานกว่านี้นะครับผม ตัว55แรงจะเป็นประมาณนี้ครับคิดสภาพเอาโยกใส่งานเป็นโดนมันจะเป็นยังไงครับมันก็รวมแล้วครับผม เห็นไหมครับ ลองสังเกตเบิ้งให้ดีครับตัว75แรงจะเป็นอีกแบบนึงครับเป็นแบบแน่นหนากว่านี้นะครับผม สำหรับคันโยกใบมีดด้านหน้านะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมเมื่อกี้แบตกล้องเบิดครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วละครับนี่แดดออกแล้ว แดดแจ้งเอาเก่าครับแต่เว้นบ่คือเก่าเลยครับบัดนี้ต่อมานะครับผม ตำนี้ของ5310นะครับรุ่นนี้นะครับผมนี่ครับ PTO ครับผมหรือว่าสะดือหลังรถไถนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับผมที่ผมใส่จุกขอบไว้อยู่นี่ นะครับผมของ5310นะครับกับรุ่น 5055E นะครับผมเพิ่นจะมีมาให้รอบเดียวนะครับบ่มีให้เลือกระดับเด้ครับผม ก็คือเขาคือเขาเลยนะครับผมบ่มีเกียร์1เกียร์2นะครับถ้าในตัว75จะมีปรับระดับนะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง ครับ นี่คือ PTO นะครับของเพิ่นนะครับ ของ5310กับ 5055E ครับนี่คือ PTO นะครับ เขา PTO นะครับบ่ต้องหยุดรถแล้วก็บ่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ เขาสิปลดสิเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคลัตช์แยกนะครับ นี่ครับ บ่มีตรงปรับระดับด้วยครับผม เกียร์1เกียร์2บ่มี นะครับ เขาแล้วคือเขาเลยนะครับ ข้อดีของเพิ่นนี่ก็ บ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ต้องหยุดรถครับ จังหวะเพ้อๆไปกิน ดินแข็งๆรถอาจจะดับได้ครับผม <laughs> เพราะว่าหางเทียเฮา ประสาทบ่ทันครับ บางที่เหยียบคลัตช์แล้วมันบ่หยุดหมุนจังซี่ครับรถดับไปเลยนะครับผม3สูบนะครับ นี่ครับตำนี้นะส่วนตัวผมนะครับผมว่ารอบมันยังบ่ได้ครับเฮ็ดมาให้รอบเดียว หมุนพอค่อยลอยนะครับแต่ว่าส่วนมากเพิ่นเอาไปติดคีบครับผม ติดคีบคือมันหมุน ตลอดหมุนเรื่อยๆนะครับผมบ่ได้ใช้กำลังหลายนะครับแต่ว่าความแรงนี่แน่นอนครับ ส่วนมากในบ้านเฮานะครับผม จุด PTO นะครับสะดือหลังนี่ส่วนมากเพิ่นก็ใส่ต่อกับพวก อุปกรณ์โรตารี่นะครับผมแนวตีดินนั่นแหละนะครับ รุ่น5310นะครับหรือว่า 5055E ต่อกับโรตารี่นะครับ ต่อบ่ได้กับโรตารี่ทั่วไปเด้ครับผมต้องแบบ เอาทดรอบมาตรงกันอีหลีนะครับเพราะว่ามันก็ บอกง่ายๆมีรอบเดียวเรารอบมันบ่ตรงกันครับกับโรตารี่นะครับผมถ้าเฮาแล่นเร็วเกินไปโรตารี่กับปั่นบ่ทันทำนองนี้นะครับผม ของผมนี่เคยใส่ของสีส้มนะครับโรตารี่เอามาต่อใส่กันเบิ่งปั่นเกียร์2บ่ได้ครับผม ปั่นได้เกียร์1 <laughs> เกียร์3แห้งตกไกลเลยครับบ่รู้เรื่องเลยนะครับ เกียร์1นี่ก็ เร่งเครื่องใส่เอาครับ ข้อเสียก็คืองานมันบ่ค่อยออกแล้วครับแม่นบ่ครับ ถ้าเฮาปั่นเกียร์2รถมันแล่นเร็วกว่ารอบนะครับผมมันก็ตีดินบ่แตกครับผมตีดินบ่ละเอียดสลัดดินบ่ออกครับ ถ้าดินทรายปั่นได้ครับเกียร์2แต่ว่าเจอดินเหนียวๆนี่ ตีดินบ่แตกเลยนะครับผม ซ้ำเอาโรตารี่แล่นไปซื่อๆแหละครับ ต้องซื้อ โรตารี่แบบของเฉพาะเลยนะครับผม5310กับ 505E นะครับ เพิ่นบ่มีเกียร์ปรับระดับ PTO ซาเร็วมาให้นะครับ ก็คืออยากมักคอยมักแห้งก็ต้องเร่งเครื่องเอานะครับ สไตล์นั่นนะครับผม ส่วนมากเพิ่นก็เอาไปติดชีพกันเบิดแหละครับรุ่นนี้ <laughs> ใส่งานชีพนี่พอดีเลยนะครับผม ในตัว75มีให้ปรับระดับครับ โอเคประมาณนี้แหละครับผม4จุดอยู่น้ำกันนะครับผมว่าเผาหน้าก็เป็นระบบเปิดนะครับผมก็เป็นความมักความชอบของไผ แต่ละคนครับ อันนั้นบ่แม่นตำหนินะครับผม ของเพิ่นสไตล์นี้นะครับ แต่ว่าที่ผม บอกไปก็มีส่ำนี้แหละครับผมตำหนิ รุ่น55แรงนะครับผม4อย่าง4จุดนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาจะซื้อมาใส่นะครับซื้อมาใส่แบบ บ่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้อย่างมากมายครับ ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปตามกระเยิ่มเฮ็ดไปตามงบกำลังทรัพย์ห้องสิครับผม แบบ เฮ็ดของเจ้าของบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟังนำผู้ใดจังซี่ครับ รับจ้างก็บ่ได้ฟ้าวบ่ได้เขียวไอ้ของสิผมว่ารุ่นนี้ก็ตอบโจทย์คือกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งราคาค่าตัวเพิ่นก็บ่หลายส่ำตัว75ครับลื่นกัน 200,000 นะครับผม เขาอาจจะลงทุนไปตัวนี้ก็อาจจะขึ้นทุนไวกว่านะครับเพราะว่าราคาเพิ่น ถูกกว่าตัว75นะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่น จอห์นเดียร์รุ่น55แรงนะครับผมก็ลองพิจารณากัน เบิ่งนะครับว่ามันเป็นตะเล่นส่ำใดนะครับผม ที่ผมใส่งานมาผมมองเห็นก็ประมาณนี้แหละครับผม4จุดนะครับก็เว้ากันแบบเปิดเผย เลยนะครับคันดีก็บอกว่าดีครับ คันบ่ดีก็บอกว่าบ่ดีครับผม เพราะว่าเฮาเป็นผู้ใช้งานจริงครับ ในส่วนตัวผมก็ แนะนำอยากให้เล่นตัว75พู้นแหละครับเพราะว่าซื้อมามันจบเลยนะครับผม บ่มีตำหนิเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็มักตัว75อยู่แล้วครับ ซื้อมานี่ก็บ่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะครับผม บ่มีว่า ตรงนั้นตรงนี้บ่ดีอย่างซั่นจังซี่ครับตัว75นี่ตอบโจทย์ทุกข้อเลยนะครับผม เรา ยางหลังก็สิขอบใหญ่กว่านี้ครับ ล้อนี่แปรจูบังโคลนครับมันจะเป็นสมส่วนกันเลยนะครับผมบ่คือตัว55แรงนี่ครับ ตัว55แรงเนี่ยล้อมันห่างจากบังโคลนหลายครับเห็นบ่ นะครับมันจะเป็นแบบรถพ่อกระเทินไหมครับผม สีใหญ่กับบ่ใหญ่สีน้อยกับบ่น้อยจังซี่ครับ เป็นบ่เต็มปานใดนะครับผมแต่ว่าก็ ใส่งานกับรถใหญ่ได้เลยนะครับผมไปยืนเทียบข้าง รถใหญ่ๆค่ายอื่นได้สบายเลยครับไปเฮ็ดงานใส่กันแต่ว่าอาจจะเมื่อยคนขับเนี่ย นะครับผม ถ้าอยากลองเล่นอยากลองลงทุนเบิ่งนะครับผมสำหรับ จอห์นเดียร์ เอาไปใส่งานเจ้าของเป็นสัดส่วนมากนะครับ ซื้อไปแล้วคืนทุนไว้ก็ นี่ครับ โอเคเลยนะครับผมรุ่น55แรงนะครับผม อาจจะตอบโจทย์ครับผมค่ายอื่นก็ เช่นเดียวกันละนะครับผม ถ้าจะเรียนไปทางคูโบต้าก็เรียน MU เลยครับ MU 55ขึ้นไปนะครับผม มันจะบริซื้อหลายเทียหลายขั้นครับ จะบริซื้อขั้นหน่อยขั้นใหญ่ หลายเทียครับก็คือเอารุ่นใหญ่จบเลยนะครับผม งานให้งานนายรับได้เบิดนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ มา เว้านะครับ ประสบการณ์นะครับคนใส่จอห์นเดียร์รุ่น55แรงสู้ฟังนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ของไผหลายท่านครับที่ ตัดสินใจในการเลือกใส่รถไถนะครับผม ลองเบิ่งครับผม บ่ลองบ่รู้นะครับผม ใส่มา 14-15 ปีแล้วครับ ยังบ่ทันได้ ปวดหัว กับการซ่อมหนักๆอยู่นะครับผม ถ้ารถบ่ดีจริงมันก็บ่สภาพแบบนี้นะครับ 14-15 ปี มันอาจจะจอด ตากฝนขึ้นขี่สนิมนะครับผมใช้งานบ่ได้แล้วนะครับ รอขายเศษเหล็กอย่างเดียว ตรงนี้ยังเอี่ยมๆอยู่ครับเนี่ยไถให้ไถหน้าให้ผมได้อีกหลาย ร้อยไร่อยู่ครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนใส่จอห์นเดียร์ครับ สายเขียว ถ้ามี งบหลาย มี ต้นทุนสูงแนะนำ75ครับ75แต่ว่าถ้ามักตัวแรงก็76ไปเลยครับ นะครับผม ว่ารุ่นซ้ำนี่แหละครับมันพอรับจ้างนะครับมันขึ้นทุน ไว้นะครับน้ำมันก็บ่กินหลายนะครับผมอ้อ อัตราการกินน้ำมันนะครับผมลืม นะครับอัตราการกินน้ำมันนะครับผม มือนึงเนี่ยผมไถ1,300นะครับ จะไล่เป็นชั่วโมงนะครับผม ไถผ่าน3มื้อหนึ่ง8ชั่วโมงนะครับจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ800ถึง900นะครับผ่าน3ก็คือไถ B2 ครับเหยียบอัดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไปเร็วบ่ได้ครับซ้ำมันไปได้แหละครับ B2 โอเคครับผมผู้ใดมีข้อสงสัยอย่างอีกบ่ครับสำหรับรถไถจอห์นเดียร์ นะครับผมรุ่น55แรงนะครับเดี๋ยว พี่น้อง FC สงสัยตรงใดอีกคอมเมนต์ทักถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะว่างๆเดี๋ยวเฮ็ดคลิปลงตอบคำถาม ให้นะครับผมก็เป็นรถไถที่น่าเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ รุ่นนี้ก็มีตำหนิเล็กน้อยแต่ว่าก็คือว่าแหละครับราคา มันก็ถูกลงกว่าตัว75นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ได้ครับเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ